ไอ้แฟรงค์มันรอ ให้ออกไป วิ่งกับมัน ไม่ ไม่ไปก็ไม่ได้ แต่พอบอกว่าไป มันจะทำท่าดีใจมาก ไป ไป แฟรงค์ไป ไป ไป แป้งแม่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 คือมันหันมาแบบว่าเมื่อไหร่จะไป ดูหน้ามันนะ ใส่รองเท้าก่อน รองเท้าก่อนแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวพอบอกมันว่า อ่ะ ไป ไป แล้วดูท่าทางดีใจของมันนะ อ่ะ ไป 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 ไปแล้ว ไป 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 ทางนี้ วิ่งล่าเริงไปนู่นละ ไป ไม่ต้องหันมามองไปด้วย ตัวนึงจะวิ่งแบบ เต็มที่แต่อีกตัวหนึ่ง ทำความเร็วสุดได้แค่นี้ นี่ high speed ของ ไอ้น้ำตาลแล้วนะครับ ขาเดี้ยงไปแล้วหนึ่ง สังเกตว่าขาควาย ยังลอยนะฮะ ขาหลัง เป็นตอนที่ขาเดี้ยงใหม่ๆเนี่ย ไม่สามารถหยิบ iPad ออกมาด้วยอย่างนี้ได้ เพราะว่าขากลับต้อง ต้องอุ้มมันกลับ คือเรียกกลับบ้านแล้วไม่ยอมกลับ แต่ตอนนี้คือ ยอมแล้ว คือแบบไปแฟรงค์กลับบ้าน ปรบมือหน่อยหนึ่งมันก็ เออ กลับ ก็คงเข้าใจสถานการณ์แล้วว่า ดีแล้วที่ ที่ ที่กลับ ที่ไม่ไปไหนไกลอีกอะไรอย่างนี้ ดอกจำปา ชอบมากเลย เอากลับไป วางไว้ในบ้านแล้วมัน มีกลิ่นหอมนิดนึง ดอกจำปีอยู่ข้างนู้น ต้นข้างหลัง แต่จำปีไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเหมือนจำปา เด็ดดอกไม้กันนะ ไปแฟง ไปกลับบ้านไปเร็ว ไม่ต้องมาอื้อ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 ไปเร็วมา เชื่องที่สุด ทางนี้ เร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว มองมองยังไม่อยากไป เร็วอย่ามาอะไรอาวรณ์ จำปา จริงๆชอบจำปีมากกว่านะ แต่จำปีไม่ค่อย ไม่ค่อยออกดอก มาอย่าไปมองข้างหลัง <laughs> อะไรอะไรอาวรณ์อยู่แฟรงค์ยังไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่ แต่ยิ่งถ้าเป็นวันทำงานก็คือ ให้มันแบบลีลาอย่างนี้ได้ไม่นานเพราะว่า เราก็ต้องไปทำงาน ทำอะไรอีกล่ะทำอะไรอีก ถ้าเป็นบ่อน้ำธรรมดานี่ จะให้มันลงแล้วแหละ แต่นี่มัน นะ มันมีไอ้ตัวนั้นเยอะอะ ตัวเหี้ย หมานี่มันกินหญ้าทำไม หรือมันกินน้ำค้างบนยอดหญ้า หมอมาตอบทีนะหมอ มา ลีลาที่สุด เร็วๆ เห็นอะไรอีกเห็นอะไรอีก ไป ไปบ้านไป